ท้อเหลือเกิน
โอเค
อ่ะเชิญครับ
อ่านนนท์ก่อนครับ
เชิญครับ ครับก็เอ่อซีรีส์เรื่องแรกในรอบ 2 ปีนะครับ ฝากด้วยนะครับผม I Love Love You นะครับ ผมรักมากเธอนะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวฝากเพลงด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีเพลงมาปล่อยด้วยนะครับ
นี่ฝากด้วยนะคร
ครั
บั
บคิงแมนฝากอะไรไหม
พี่คริสคริส
อ่ะชิมอนชิมอนชิมอน
อ่าชิมอนครับ
ครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็มีถ่ายซีรีส์กับภาพยนตร์อยู่นะครับผมก็แต่
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แต
คุณ
่
คุณไม่ได้หลุดอะไรใช่ไหม
เป็นความลับเป็นความลับครับ อันนี้
เอา
ต้องมารอลุ้นเอาเองนะครับ ว่าจะไปอยู่ในเรื่องไหนแล้วก็มาตอนไหนนะครับผมก็เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เห็นว่า เห็นว่าร่วมทุนกับฮอลลีวูดเลยนี่ใช่ปะ
ประมาณนั้นครับที่ผมไปคุยมาแล้วก็ได้ทุนประมาณสามล้านครับ
อ่ะ พี่สิงห์ฝากผลงานเลยฮะ
คิดคิดคิดก่อน
โอ้ยพี่สิพี่พี่หายไปแล้วนะเดี๋ยวจะคิดแล้วนะ
อ๋อพี่ เออพี่รักพี่รัก
น้องก็ไม่เรียกพี่มาสักพักแล้ว
อ่าอ่า
อ่ามาครับ
ก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับผมก็อย่าเรียกว่าของผมเลยของเราสองคนคริสกับสิงห์นะครับ เพิ่งจะปล่อย
อุ้ย
trailer ไปตอนสี่โมงนะครับ ก็
อุ้ย
ถึงแม้ว่าในซีรีส์จะดูอ้วม แต่ว่าก็ก็ก็ฝากด้วยนะครับผม
อุ้ย
ครับ ฝากฝากบอกว่าฝากดูแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยหน่อย
เขาพูดตามทุกคำ
แบบเว้นวรรคเหมือนแบบให้แฟนเก่าเปลี่ยนแปลงให้บ่อยๆหน่อย
ฝากด้วยครับ มันจะเป็นแฟนเก่าหรือจะเป็นแฟนเก่าไปดูกัน
เออแล้วเราก็มีอ่า
ครับ
ดูพร้อมกัน
อ๋อ First EP
ในพีวันที่ 22 นะครับผม
คร
อุ้ยัฝากน้องๆด้วยนะคะ
บ ครับ
โอเคค่ะแทนเทโบด้วยนะคะทุกคนแล้วก็.